คลิปรอเลย
10 วิ10 วิ10 วิ save ตัวเองครับ save ตัวเอง10 วิครับ
มาแล้วครับไอ้แซ่
เราเป็นบัวยังเห็นฮิวป่ะเห็นฮิวป่ะ
เห็นฮิวแล้วเห็นฮิวแล้วเห็นฮิวแล้ว
รูดขาฮิวครับ
มีไหมมีแล้วบอกหลังฮิวเสร็จเตรียม
มีครับ
สโลให้
เตรียมอีในเตรียมโอ้ย
ฮิวฮิว
หน่อยฮิว
ไล่ตรงฮิวไปอย่าติดการ space ด้วย
สเปซสเปซ
โดนหมีรวบนะโดนหมีรวบนะ space ครับ space เข้าไปหาฮิวเลยครับ
คิวมันขึ้นเมาส์ไปแล้ว
ไอมี save เตรียมนะไม่มากระโหลกมากระโหลก
ลูกกระโหลกมากระโหลก
เตรียมอีใน3 2 1รวบลง
เข้าตีนนี่หว่า ไอ้เหี้ย
ตายกับตาย
ไปตายไปตาย
มี
เก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ลา
รูดขารูดขา
ฮิวตายตามไปหมดตายหมดไอ้ตินนี่ว่าปล่อยตินไป
คือแม่หมดนี่
หัวไม่ช่วยควายยา
ตายหมดตายหมดสวยเหี้ยขยะไอ้สัตว์ไอ้ตีน
เหี้ยเหี้ยกระจอกเว้ย
เฮ้ยไปโดน
มีแต่หัวไหน มีคน save ได้ป่ะถ้าพี่โดนอ่ะ
ไม่มีอาร์เคนะพี่
มีล้าง
ขึ้นมาระวัง
ระวังแคปฟูแคปฟูแคปฟูล้าง
กดยาด้วยกดยาด้วยครับ
กดยาเลย
มาเหยียบมาเหยียบมามันเสียแล้วมันเสียแล้วเหยียบมาครับเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาแบงหลังเลยแบงหลังเลยแล้วเตรียมสวนเตรียมสวนใน3 2 1ลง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 
โอ้โดนเดมอน
สวยสวยสวย space ด้วย space ด้วย space ด้วย
เก็บด้วยเลย
เห็นมิดป่ะ
ล้างให้แล้วล้างให้แล้วล้างให้แล้ว
damage เข้าหลัง damage เข้าหลังหน่อย damage เข้าหลัง
ได้
เอาฮิวให้อยู่เอาฮิว
space space ซ้ายขวา space ซ้ายขวา
3 2 โอ้โห
ระวังโดนเซตระวังโดนเซต ระวังโดนนะระวังโดนนะ
มันเหลือเมวันแฮนนะระวังนะ
โอเคสวยไล่ไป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 เก็บอีไว้เก็บอีไว้เก็บอีไว้มีอียังมียัง
มีนับเลยนับเลย
รอเตรียมใน3เตรียมใน3 2 1ลง
โอ้โห
โดนนี้
ไม่เป็นไรเดินมา มีใครเมาส์ไปตรงฮิวได้ปะเมาส์ไปเหยียบหัวฮิวหน่อยมันจะรีบมันจะรีบมันจะรีบ damage มันจะรีบ
ปล่อยตัวแทงไป
ฮิวแพงนะฮิวแพงนะ
ได้
อย่าให้ฮิวขึ้นฮิวแพงฮิวแพง
สโลให้แล้ว รูดขาให้
เดี๋ยวมันอีก1,300,000
แบสซิ่งตายแบสซิ่งตายนะของกู
รอยาหมดเก็บอีไว้รอยาหมดยาฮิวหมดเอาเลยเตรียมใน3 2สั่นไม่ได้3 2 1ลง
โอ้ยมันขึ้นทัน
สวย
ล้านกว่า นิดหน่อยไม่เป็นไร
โอ้ขึ้นทัน
ปล่อยเลยปล่อยเลยมันรีบแล้ว
ไม่เป็นไร
เดมอนิก
ไม่เป็นไร
พี่สนายผมฝากของไปเก็บ
เอ็กเวอร์ครับ
มันติดเอาหรอ
อ้าวเออว่ะ
ส่งมาเดี๋ยวกลับไป
โอเคครับ มันแพงนะ
โดน damage ได้อยู่เอาเด็กเวอร์ก่อนเอาเด็กเวอร์ก่อนเลยไม่ต้องสนบัตรบนเดี๋ยวบัตรบนมันตาย ระวังแฮรอนระวังแฮร ลอนลงแฮรอน
50 วิเดี๋ยวกลับ
เก็บเพื่อนมานะปิดเดกิเวอร์ให้ไปเลย
เดี๋ยวผมเดินไปกับพี่สมัยก่อนได้เพราะว่า
ตาย
พี่มิวระวัง
ถ้าโดนเอาประตูมันเลย
ใครเอามาใครเอามาใครเอามาใครเอากล่องมา
ติดไปเลยก็ได้นะติดไปเลยติดไปเลย
มันจะเอา
หมดแล้ว
สุดอะไรเลย
กี่นาทีเนี่ย
2 นาทีพี่ลิงเหงาเลย พี่คุยอย่าตายแล้วช่วยพี่คุยหน่อย
เหี้ยไม่ได้อีกแล้วเหี้ย เฮรอนมันจะเอากูดิ
มี damage ใครมารับได้บ้างวะ
เปโน่มารับแล้ว
เซนตีมาแล้วเซนตีมาแล้ว
เฮรอนผมพาเฮรอนมันออกมาห่างอยู่
ลองมีเก็บอีไว้เก็บอีไว้โน่ยังไม่ได้อีใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 จะโดนละ
เปโน่จะตาย
พี่คุย พี่คุย
โอเคเตรียม3 2 1ผมพี่แก
โดน
โอเคน่าจะไม่ไหว
เจโน่ตาย
ลด damage ได้อยู่ไม่รู้ฮิว
โอ้
รีบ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 
เดี๋ยวเราบวกกันไม่ครบไหม
เว้ย
ข้างนอกกี่นาที
1 นาทีกว่า1 นาทีตอนนี้เหลือ1 นาที
ผมได้ดีกีมันมาเซตหนึ่งอะ ได้อยู่
ไม่ใส่ไว้กล่องไหน
สปิดรู3พี่ใช่ครับ <coughs> รักทุเลจัดเลยเฮีย ไม่ตายจะตายไม่ตาย สวยมาก
มิวโดนลุม
ยื้อได้ยื้อได้จัดๆอะ มีเบนล็อกกำลังไปอะ
ไอตินก็กำลังจะเข้าไป
พี่เองผมเอง
อ้าวไม่อยู่
เหมือนจะ ก็แต่ถ้าสอง
2 วิ
เราจะเอาพี่ฝุ่ยให้ได้แล้วน่ะ พี่ save ตัวเองก่อนเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปหา
พี่คุยมานาจะหมดละ
สัตว์เอ้ยมันกั้นผมวะงานยากละ
ถ้าอยู่แค่นี้น่าจะได้อยู่
มีเยอะปะ
กดเดี๋ยวฮะ
มาน้ำหมด
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
แค่เรื่องเคาน์เตอร์มันนะหมดมันนะหมด
นะ
reset เลือด reset เลือดแล้วเตรียมมีอีป่ะมีอีป่ะมีอีป่ะ
5 วิ5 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 วิ
เอ5 วิมีแล้วบอกมีแล้วบอกมีแล้วบอกเลยพี่จะรวบ
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีเตรียม3 2 1ลง
แค่หมาป่า
ระวังแคประวังแคประวังแคประวังแค
ลบลบตอน
ข้ามเอาไฟได้ปะข้ามมาปิด damage หลักได้ปะข้ามปิด damage หลักได้ปะ
ได้เลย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 
ข้ามข้างหลังข้ามไปข้างหลังเลยข้ามไปข้างหลังเลยปิด damage หลัก damage อยู่ไกลสุด damage อยู่ไกลสุด
โอ้ย
damage อยู่ไกลสุด damage อยู่ไกลสุด
โอ้โอ้โอ้
ไม่แล้วนะไม่แล้วไม่แล้ว
ไฟตัวไฟตัวไฟ
ไปมาก
เชี่ยนิดเดียว
สวยแล้วเก็บอีไว้แล้วเก็บอีไว้มีแล้วบอกมีเมื่อไหร่บอกมีเมื่อไหร่บอก
10 วิ10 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 วิ
10 วิ10 วิ10 วิ
สาม
ลงหมาป่าอย่าลงหมาป่าหมาป่าแบงค์ลังเอาใช่หมาป่าปะวะเออหมาป่า
ใช่ใช่ใช่หมา
หมาป่าแบงค์ลังเตรียมเอานะเตรียม3 2 1ลง
อุ้ยเชี่ยว้าว
ตาย
สวย
เล่นต่อเล่นต่อไป
เร็ว
ลด damage ได้อยู่มีแล้วบอกมีแล้วบอกมีออก
ไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่
ล้าง buff ให้
โอ้โห
มีแล้วบอกนะมีเมื่อไหร่บอกเลยนะ
โอเคโอเค
มาร์คฮิวต่อไปมาร์กกะโหลกมากะโหลกเอ้ย save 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 รับนะโอเคเตรียมอีเตรียมอีใน3โอเคเตรียมอีใน3 2 1
เนี่ยเอากันพอดีเลย
ออกจาก portal ทิศไหนครับ
พี่ขุดมีอยู่ปะ
ไปมอคูฝั่ง
เอาประตู3 นาทีอีกแล้วอะไรใครเข้าไปอีกวะ
รอแป๊บรอแป๊บ
ลด damage ให้ลด damage ให้ไล่ไฟไปเปิดให้เปิดให้เปิดให้ผ่านกำแพงมาผ่านกำแพงมาผ่านกำแพงไปไฟยังไม่ตายเอาไฟให้ตาย
ล็อกตัวหลัง
ไฟให้ตายไฟให้ตายเอาไฟให้ตายเอาไฟให้ตาย
เหยียบไปเลย
เอา damage หลักให้หมดเอา damage ลง
ไปกินลิซิตไปกินลิซิต
จะตายจะตายจะตาย
ไฟตาย
โอเคไฟตายไฟตาย
สวยสวย
ล็อกให้ล็อกให้ล็อกให้ต่อใครจะตายออกไป
damage หลักบูฮิวเลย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 
ตีตีฮิวให้อยู่ตีฮิวให้อยู่
โอเคเตรียมมีป่ะมีป่ะ
นา8 วิ8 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 วิ
โอเค
ผมไล่ฮิวผมไล่ฮิว
ซ้าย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 แป๊บนะเดี๋ยวล็อกให้
มา damage ไม่มาติดเล่นไปก่อนบูไปก่อนโอเค
ผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้เลย
โอ้ยเชี่ย
ขอนิดนึง
Let's go สวย
กลับมาเดิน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 กลับมาหน่อยสามตัวอยู่นี่ขึ้นมาไม่ได้
ล็อกล็อกล็อก
รออีนะรออีรออีเดินกลับมาได้ป่ะ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เตรียมเลยเตรียมใน3 2 1ลง
โอ้โห
เอเซอร์กิลิก
หมดแล้วหมดแล้ว
เอากลับให้ระวังแฮรอนนะระวังแฮรอนดีๆนะ
บู damage
แฮรอนตายแล้วพี่แฮรอนตายแล้ว
สวยเอาฮิวให้ตายเอาฮิวให้ตาย
มันจะออกมันจะออกเดี๋ยวล็อกให้
ตามไปจะตามนี้ให้ตามเหลี่ยมให้
สวยมาก Lord อีเกิลยอดเยี่ยม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาตรงพี่นะเสร็จแล้วมาตรงพี่นะมานาพี่หมดแล้ว
ได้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 ไอ้เชี่ยนี่จะตายละ
เราไปหามิว
ไปเลยไปล็อกให้ล็อกให้เอาสวย
ยังตามอยู่ใช่ปะกำลังล็อกไป
โอเคไม่ต้องน่าจะได้
เชี่ยโบตัวหนักไอ้
โอเคได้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 
ไม่กูไม่ได้ใส่กระเป๋า เรียบร้อยใช่ไหม
หมดละ เจ๋วเลย
ตรงนี้ตายตรงนี้ตาย
สวยเลย
แล้วกู
สวยเลยไอ้เหี้ยอินฟอร์นอลกูไปละ
เฮ้ยไอ้ชิ้นเนี่ยมันเก็บของมันไล่หน่อยไล่หน่อยไล่หน่อยตามมาตามมาตามมา
ตรงไหนอ๋อ
ของเพื่อนมัน กูลงกูลงกู มันไม่รู้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ปิงปิงปิงไป
มันหลุดระยะไปแล้วหลุดระยะไปแล้ว
ก็ปิงไปตรงไหนล่ะเพื่อนจะได้ไปดักเอ้ยดอนเบิร์ดมันจะเมา
ตัวเนี้ยเกี่ยวเลย เออ
ฟูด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  เอาทีละอัน
เฮ้ยสโลชิปหายหนีดิหนีปะเนี่ย
มันติดนะฟูด
มันอีทมันอีทมันอีท มันกินมันกิน
มาเตรียมมีพร้อมป่ะพร้อมป่ะพร้อมป่ะพร้อมใน3 2 1บัตรมูลบัตรมูล
เดี๋ยวโอซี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 
เช็คโอซีด้วยนะ9 วิพี่มีอันติ9 วิพี่มี
โอเคพร้อมกันพร้อมกัน
เอานะ โอเค
อย่าเอาในกลุ่มอย่าเอาใน
เรา12 วิ
มีนะโอเค สมัยเล่นอาวุธอะไรนะ
Wi-Fi
โอเคตรงนี่ดูตรงมงกุฎดูตรงมงกุฎดูตรงมงกุฎเลยนะ3 2 1บาดอนบาดอนบาดอนสวย
ตายตาย มาป่ะมาป่ะ
อะไรวะนะนี่คืออะไรอ่ะ
โอ้เชี่ยอะไรวะ
อันนี้คืออะไร
อีเวนซองจะตายนะอีเวนซองจะอีเวนซองจะตาย
รู้ขาให้
สัตว์เอ้ย มียังมียังมียัง
มี
โอเคดอนเบิร์ดเลยลงดอนเบิร์ดเลยเตรียมใน3 2 สัตว์ได้ติดใบดอนเบิร์ดดอนเบิร์ดดอนเบิร์ดใน3
พี่ลอง
2 1
เชี่ยสโล
ฮิวตายฮิวตาย รูทฮิวให้ละรูทฮิวให้ละเดี๋ยวตามดอนเบิร์ดให้ตามดอนเบิร์ดให้ ยื้อกันได้อยู่ใช่ป่ะ โอเคสวยสมัย
เก็บอ่ะจะเก็บ
ตายดอนเบิร์ดตายดอนเบิร์ดตาย อันนี้ตัวนี้ tier 8นี่ ตัวนี้ tier 8มันแหลกเว้ย tier 8มันแหลกแหลกที่อะไรไม่รู้ ตาย
สวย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 
เก็บหมดแล้วใช่ไหม
เลยจ้า
หมด